สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ วันนี้พบกับบ่าวสก๊อต Channel ครับผม บ่ได้พ้อกันหลายมื้อครับพี่น้อง นี่ก็มีเมนูขนมจีนน้ำยาป่าครับผม กินอยู่ท่ามกลางป่าครับผม มีเสียงนกเสียงไก่เสียงหยังนะครับผม ก็มีผักก็มีถั่วงอกครับพี่น้อง ถั่วงอกครับ ถั่วครับผม ก็กะหล่ำครับ กะหล่ำซอยครับ แล้วก็หมากมะระครับผม มะระครับผม มะระขมๆ เป็นยาครับผม เป็นยา เป็นยา บ่ได้พ้อกันหลายมื้อครับพี่น้อง คาเฮ็ดขายของแล้วครับพี่น้อง ยากขายของครับ ก็เลยเข้ามาทักทายพี่น้องครับ นี่น้ำขนมเส้นก็พอดีไปซื้อของก็เลยแวะซื้อร้านประจำนะครับ ขนมเส้นแซ่บครับผมพี่น้อง ร้าน ตักน้ำใส่ครับ บรรยากาศอยู่ทุ่งนาครับพี่น้อง ไฮ่ครับ มันทรงอยากแจ้งๆ มันบ่ค่อยชัดนะครับพี่น้อง มาครับ กินนำกันครับ โอ้ย อันนี้เด็ดแฮงครับ น้ำขนมเส้น ซื้อจากพะยืนนะครับพี่น้อง ร้านเพิ่นเด็ดอีหลี ยอมรับเลย ร้านเด็ด เอาคลุกเข้ากันเลยพี่น้อง มันยังแซ่บ แต่มันบ่แซ่บครับผม กินรวมๆ กันครับ มาเด้อครับเด้อ กินนำกัน แซ่บๆ เสียงงัวปิ้งลิงปิ้งลิงมาแล้ว พ่อเขางัวมาแล้วครับ พ่อจูงงัวเข้าฮ่มแล้วครับ ทักทายยามเที่ยงครับผม เที่ยงวัน งัวเข้าคอกครับ เอางัวเข้าคอก มะระขมๆ บ่ผิดหวังครับพี่น้อง <coughs> ไปคุยไปตามสไตล์ บ่าวสก๊อต Channel ครับ โอ้ ทั้งหวานทั้งเผ็ดพี่น้อง อิหยัง ฮะ หน่อไม้แกงแลงเนี่ยพ่อ มาแกงแลงเนี่ย พ่อเราไปเอาหน่อไม้ครับ เอาอยากแกงหน่อไม้แกงแลง นกกระทาฮ้องกากาก เลี้ยงไก่ป่า ไก่บ้านล่ะครับพี่น้อง เลี้ยงปูเลี้ยงปลา เลี้ยงนกตามเศรษฐกิจพอเพียงเฮาล่ะครับ นกเกิดเก็บไข่กินครับพี่น้อง นกกระทาครับ ฝากกดติดตามมาด้วยครับพี่น้องเด้อ กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์นะครับพี่น้อง ซอยบ่าวสก๊อต เด้อครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ผมนะครับพี่น้อง เมื่อกี้นี่มันบ่เห็นแสงครับ ไปปรับ ฉายาน้ำขนมเส้นใหญ่นี่ <coughs> แดงเป่าปากครับ <laughs> แดงเป่าปากมันไปยืนครับ ทั้งเด็ดทั้งเผ็ด ทั้งนัวครับ โอ้ เนี่ย ผมดีดีพี่น้อง ผมฮักอีหลี ผมจะแบบว่าหึ่นผมพี่น้อง นะบ้านเราก็มาครับ ผม บ่ได้เฮ็ดคลิปลงก็คิดฮอดพี่น้องนะครับ อยากมีเวลา เฮ็ดคลิปเหรอครับพี่น้อง ช่วงยากครับ ขนมเส้น8หัวครับผม8หัวไง เรียบบอกพี่น้อง8จับแล้วครับเอิ้น ว่าก็มืดมากพี่น้อง เอ้ยมืดแล้ว มันตกนะครับฮ้อนแรงครับ จะได้กินเขาบ่ล่ะพี่น้องเฮาปีนี้ แรงครับแรงเนี่ย มีตกยามเลยฝนก็ได้ <coughs> บ่ได้มีเบอร์ฝนมีเบอร์ สีฟ้าก็ ส่งมาให้บ่าวสก๊อตเลยนะครับ <laughs> สิโทรขอฝนครับพี่น้อง ผม ส่วนรถเกียร์ก็ เจ้าก็กวาดมันลงครับพี่น้อง เขาเจ้าซื้อรับมันครับ อยู่สวน รับซื้อมันครับพี่น้อง บ่แม่นรับมันซื้อ ขออภัยหลายพี่น้อง เยี่ยม โอ้ แต่ว่าลาวเพิ่ม ลาวลดปริมาณบักพริกลงแล้วครับพี่น้อง ตะกี้เผ็ดแฮง น้ำแดงใจไว คือสงสัยลาว <coughs> ลดปริมาณ ผู้ใดอยากผู้ใดมักก็ซื้อลาวได้ครับ เส้นหน้าโรงเรียนครับผม กศน. นั่นนะครับ ถามหาโลด ย่านบ้านพะยืน ร้านยายแดงเป่าปากอยู่ไหนครับว่า <laughs> เจ้ารู้จักเบิดบ้านครับ ลมเย็นดีพี่น้อง แต่ก็ฮ้อนอยู่ เพราะมันแดด อิ่มไหมพี่น้อง เพื่อนมาก็ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวสก๊อตด้วยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้มี <coughs> กำลังใจให้คลิปลงต่อๆ ไปครับพี่น้อง <coughs> ฝากด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ